สวัสดีค่ะ มีรถตู้สภาพสวยขนคนได้เยอะขับดีมากๆ มานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Toyota commuter เครื่องยนต์ สามพัน เกียร์ธรรมดา ดี โฟร์ ดี นะคะ คันนี้ปี สองพันสิบหก ค่ะ ภายในก็จะเป็นเบาะผ้านะคะ Airbag เอ บี เอส กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้านะคะ ระบบ central lock ค่ะ กว้างมากๆเลยนะคะ นั่งได้เยอะเลยค่ะ ราคาโปรโมชั่นช่วงนี้อยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ดาวน์ ห้าหมื่น บาทขึ้นไปค่ะ ผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ คันนี้ขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะที่ สองหมื่น บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถตู้สภาพสวยขนคนได้เยอะนะคะ นี่เลยค่ะ ราคาไม่แพงนะคะ เป็นราคาสูงด้วยนะคะ มีแอร์ด้านบนค่ะ รถสภาพดีมากๆเลยนะคะ ปี สองพันสิบหก เครื่อง สามพัน ดี โฟร์ ดี ด้วยนะคะ ดี โฟร์ ดี จะประหยัดน้ำมันนะคะ ประตูสไลด์ฝั่งซ้ายนะคะ แอร์เย็นเจี๊ยบค่ะ ขับดีพร้อมใช้เลยค่ะ นี่ค่ะ นั่งได้เยอะเลยนะคะ สภาพดีมากๆเลยค่ะ ขับดีพร้อมใช้งานค่ะ ดาวน์ ห้าหมื่น บาทขึ้นไปนะคะ ขอฐานเงินเดือนคนซื้อ สองหมื่น บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อได้แล้วนะคะสำหรับรถตู้คันนี้ค่ะ Toyota commuter เครื่องยนต์ สามพัน ดี โฟร์ ดี นะคะ คันนี้ปี สองพันสิบหก ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ